สวัสดีเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวมันนี้มาแช่ประสบการณ์เนาะให้เพื่อนเพื่อนเป็นไปนดก้กันวิธีเปลี่ยนถอ,อนไอซีเฟิร์มแบร์เนาะไอซีกรอบโอ้โหเครื่องตัวนี้ปนเต็มเลย เครื่องตัวนี้เฟิร์มแหวนหลมมากเนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่งวิธีอ่าวิธีถอดไอซีว่าถอดวิธีไร่แบบไบร่ไ่ต้องใส่ร่มห่อเนานะแล้วก็วิธีก๊อปแล้มมันนี่จะใส่ใสตัวนี้ก๊อปตัวที่ก๊อปเป็นประจำอย่างนีเนานะแล้วทำความสะอาดก็อุปกรณ์ถอดก็ใส่แค่หัวแหล่งธรรมาลาใหนะ้เนาะ อนเสียบให้หอนให้อุณหภูมิมันหอน,หอน,หอน,หอนเต็มที่ดููมก่อนตัวนี้คือตัวนี้เนาะไอซีเฟิร์มแวร์เออเอินว่าไอซีกรอบไอซีเมมโมดีเนาะเอินได้ไรยางไอซีเมม เป็นแปดขาแล้วเอามาถอดออกโดยที่เรต้องใส่ล้ม horn เนาะกับเพื่อนๆก็ต้องไล่ตะกัวให้มันเต็มทั้งสี่สี่ขาเนาะต้องถอดไฟเลยหามหามเสียบปลั๊กไฟได้ขาดโอ้มือบังเนาะม,มุมกล่องนี่หมดเล่ นี่วิธีถอดนี่ก็คือเห็นไหมลาตะกวัวให้มันเต็มเต็มขาเลยทั้งทั้งสองฝั่งในล่าจงจะน่าก,ก็ใส่คว่มห่อนใส่ตอนขั้นตอนนี้ก็ต้องใส่คว่มไว้หน่อยหนึ่งเห็นบ่มจะเห็นอยู่เนาะใส่คว่มห่อนไลายข้าไปต้องใส่แป้งเนาะหรือว่าแหนบ อ่าตัวที่เป็นหัวหัวที่เป็นของโค้งอยังดีตัวนั้นสีจับสบายแต่ว่าอันนี้ของมันหาบ่เห็นก็ได้ใส่ตัวนี้ใส่ข้อมห่อนจำเข้าไปพอประมาณบ่ต้องบ่ต้องเซ่ดลนเนาะอย่าก็ยกเลยพเพราะว่าถ้าเสาแซ่เนอุปกรณ์ก็จะเกิดความเสียหายเนี่ยออกมาแล้วแต่ก็มาทำความสะอาดขาดตัวนี้เนาะ วางนี่ก่อนเนาะทำความสะอาดครับตัวนี้เวลาใส่กลับไปมันจะได้ง่ายเนาะอันนี้คือวิธีถอด IC Memory แล้วตัวนี้สามารถเอาไปก๊อปใส่ได้ขึ้นเนาะเดี๋ยวก็จะก๊อปตัวนี้แล้วก็จะใส่ขึ้นนะ่ะบดลงทิมนะ่มเนาะบ้องซื้อไม่หามี่ตัว,ตวเกา่านี่สใส่ ตัวที่ก๊อปเป็นปกติเล่นะตัวนี้ใส่ไฟเก่าบนตัวนี้สะดวกพวกผ้าง,ง่ายก๊อปก็หลถูกดุเมาะเป็นในสี่สี่ขากะแค,ค่ทำความสะอาดขาให้มันตัวนี้ต้ตองมีแม่ว้ตัวนี้เป็นตัวแม่ตัวนี้เป็นตัวลูกตองมีแม่แม่ตัวนี้ต้องเป็น เวอร์สันปัจจุบันเนาะเวอร์ซันที่ใส่ไรเวอร์สันดาสุดถอดจากเครื่องที่มันอัปเดตเดียวน่ะหนักเอาลงมาเนี่ยตะก็แค่เบื้องให้เธอเบื้องมันมีจุดมาร์กมันอยู่จำเป็นมุนใส่เข้าไปอันนี้ใส่มาสามปีละโบเยมัมนาเนาะก๊อปไล่คือว่าใส่งานดีเวลาเปิดสวิตช์ก็ดสิเป็นไฟสีแดง เวลากดถามมันได้มันก็เสียออกเรืองสมเห็นบ่นี่มันก็เสียออกมีสีสมสมแดงปนกับสีเขียวๆเนาะไมนจะออกสมสมแต่ถา้าเวลากอรอบมันโบไหลมันจะออกสีแดงถ้าเพื่อนๆก็เพื่อลองหามาหามาใส่เนะาะใส่ดีตัวนี้ใสด่ดีทดแทน่นอ่อโน้ตบุ๊กถ้าเห้าบโมีบโมีโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ก็ใส่ตัวนี้ก็แต่แทนได้เนาะพกพาสะดวกสบาย ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก่ะมันก็ต้องเลยลายยางเนาะใส่สนทื่นลายแต่ถ้าเพื่อนๆมีโน้ตบุ๊กก็ดีตัวนี้ก็ใส่มากล้นเลยราคาซื้อกับประมาณอยู่ตอนนั้นตุกมันอยู่สองพันห้าสองพันกว่าบาทเลยค่อนข้างมีราคาอยอะต่องป่ายมันก๊อบไปดนๆเวลามันก๊อบเต็มแล้วมันก็สีกันซีซีกันสีเขียวเนาะ ขั้นตอนนี้สิเฮ็ดให้เบิ่งเบิดขั้นตอนคลิปอาจสิยาวแน่เนาะเพราะบ่มีการหยุดกล้องหรือว่าตัดต่ออหยังสำหรับเฮ็ดทำสำหรับเพื่ออ่ามือสมัคร์ทิ่นนี่ว่าผู้ที่าร์เรียนรู้อยากซ่อมนี่เห็นบ่ถ้าเกิดสิเกี่ยวอย่างเนถือว่า,อาการก๊อปปี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เนาะเดียวกับพิดปิดแล้วก็ลองเอามาใส่ เอามาใส่ลงในเครื่องเนาะว่ามันนี่เอามาใส่ว่ามันสิเอ,อิบใส่ใส่งานได้บ่เวลาใส่ก็ต้องเบิ่งให้ตือหัวเนาะมันสิมีห้อยมันสิมีจุดมาร์กเดียวนี่ยขีดกลมๆอยู่หัวอ่าเป็นสัญ,ญลักษณ์กันบ่อยู่ในตัวไอซีก็สิมีจุดจุดกลมๆอยู่ก็ต้องวางไปทางเดียวกันเนาะถามมีฟักมีน้ำยาหนึ่งก็ดิก็ใส่ฟักจะหน่อยถ้าเธอบ่มีบ่ถ้าบ่มีก็ต้อง ใส่ความห่อนเนี่ยน้อยหนึง่งตามีก็ดีเนาะใส่ลงไปเด็กหน้อยมันะได้เพื่อความละเอีดยดในการบัดกรีเสด้สวยงามปกติกับบุคคลจะใส่ในี่สั่งมากก็เลยใส่บางการบางกตง็ตรงให้ตรงตำแหน่งเดิมเนาะบ่มการบางกตง็ตรงให้ใกล้เคียงครับกับโรงงานที่สุดเนาะ ูมันว่างแบบสเปซส,สปามันกระบ,บงบอกทั้งสีมือทั้งการทำงานของเขาเนาะถ้าเขาบังตัวเองบัลกองกวัวสูงไปยำ คอน,นเสื่อมก็ต้องความห่อนต้องไหลเนะาะเพือทำทีมีความสวยงามจำให้เนยได้ว่าค้ามันติดประทุค้าเนาะแั้นก็ทำความสะอาดใส่ทินเนอร์ด้วยว่ใส่ทินเนอร์ก็กใส่แป้งคัดเนาะเดี๋ยว ไปลองใส่กันเออลืมไปเปิดเปิดเบางหน้าจอกันเนาะมีไฟขึ้นมาบ่ใส่ได้ทุบด่นถูกสำเร็จทุบด่นอาการปมบมันสิออนเครื่องขึ้นมาอะไรบ่เนาะถ้าออนเครื่องกับอนามาแล้วเนาะโลโกโ้ขึ้นออนแล้วก็ม,มีมีโอกาสเนาะเดี๋ยวไปลองเดีวลองใส่ผาากันเบรง นี่แับที่้องครับมาลองต้องใส่ถาบเนาะมาบเหมันกับถ้าเขาเข้าใจวิธีเนาะกับบ่าอเรมีความหนึ่งอย่างในการทำผสมกอง,งหักจานดาวเทียมนับเปการติดตามแล้วนะ เดี๋ยวโอกาสน่าจะทำเฮีดบคิดจิตตังในวิธีจิตตังปรับจูนจานเราเทียมเาไปมีเวลาก่อนกำลังซื้อค้ากล่องมาไหมคืออยากทำอยู่ตอนนั้นแต่ก็บโบมีค้ากล่องอ่าโลกโก้โซ่กันมาแล้วเห็นบ่นี่เอา,เอา,เอาประมาณนี้เนาะจะได้มุมทั้งหมด กล้องตัวนี้แล้วมัน่อให้มันโดด o t a ใหมเนาะกล้องตัวนี้จะเป็น p s เก่าเก่าเนาะใส่ดีกล้องตัวนี้ยอมคับใส่ดีใส่ไ,ไลายทั้ง c band แล้วก็ k u band เนาะก็ถือว่าราคากระทำแต่ตอนนี้ก็ตกหล่นไปแล้วเนาะเป็นมันเป็นระบบอนาล็อกแต่ก็ สามารถจูนอัปเดตใส่ลูกค้าที่ว่าโบถ้ามีเงินน้องโบถ้ามีความพร้อมจะซื้อกองใหม่กับยังสามารถอัปเดตได้น้องมันกับ้าว่าใส่ซีแบนนี่กับหลายสองอยู่ประมาณหน่อยกว่ากว่าทาใส่เคยูแบนจันจันจันหน่อยเนี่ย็ได้อยู่ประมาณสามสิบกว่าสองเนาะสองการ์ตูนสองยังกับสีโบมี่สองเอ็มสเนลกับโบมี่เนาะแต่ก็ถือว่าสองเจ็ดสองสามจะใส่หลาปกตินี่มันจะเป็นโปรแกรมของ ไอเรียเซตเนาะรถเขามาใส่ไหไ่มาแล้วแล้วเสียงขึ้นมรามีดีเงนเนาะอ่าชื่อว่าพานันเนาะ็คือว,ว่าสำหรับการถอดไปกับวิธีถอดแต่กับวิธีก๊กอปเนาะจากตัวทำงานของสร้างวะ ทำงานแบบไรเนาะวิธีสั่มเขาทำงานแบบไรกับซิประมาณนี่แหละบ่อเลยมีอยังดวงไลายมากใหม่อยากของอย่ากไปคนนี้เนาะลังที่สั่มมาหลายปีสั่มให้ลูกค้าอยู่ตลอดกัเวลาเครื่องมันมีปัญหามากเพราะว่าต้องขับจานเราเทียมมันสิมีแแคสองบอร์ดเนาะมีแค่ผักไฟอ่ะแล้วมีแค่ผักไฟเนาะแทนนึงแล้วกัเป็นบอร์ดมินบอร์ดแทนหน่อยๆเนาะ อุปกรณ์ที่มันมักเสียกับมีโบกิซินส่วนใหญ่เก่าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นไอซีเมมโมรี่อะไรเนาะมันตัดสองหรือว่ามันโลโก้มันขางมันยังก็จะเป็นแค่ตัวเดียวแต่จะบกุกคอยมีอนยะ่างเงี้ยขาเขามีอุปกรณ์อุปกรณ์สอมก็จะมีแค่นี้ละนะก็ะไปสื่อต่อเข้ามากับโบหูอ่าบอลสั่งสื่อกัน,นกับโบหูว่าเขา เพืเ่นก็ลองไปเสิร์ชหาใน Google นะยังดูก็ลองสั่งมาใส่เนะาะใส่ดีเนาะดูเนี่ยใส่ดีไปซื้อมาน้ามร้าสังเวียดคนเวียดเนาะคนขายหายใส่มาสามสี่ปีนะกับมีสำหรับคิดสอมเนาะแต่ทีมีประมาณนี้วิธีพอร์ตไอซีแล้วก็วิธีกอ๊อปเนาะ เรับำคลิปนี้กันซีมี่มี่มีประมาณนี้เนะาะฝากเพื่อนๆเนาะกดติดตามกดไลค์สองยูทูบไว้เนาะเพื่อมีคลิปใหม่ๆกันสิไรครับการแจง้งเตือนเนาะจ้ค่ะ,ะพยายามทำคลิปที่มีอ่อาคว้งปูออกมาให้เพื่อนๆได้ชมอยู่ตลอดเนาะอ่ะฝากไปในเดอ้อ